สวัสดีครับพี่น้องในประเทศไทยครับ วันนี้อากาศที่เดนมาร์ก ทำผมแทบบ้าตายอะครับ มันเป็นวันที่ยอดแย่มากเลยอะ เมื่อเช้านี้ประมาณสัก 8-9 โมงเช้าอะอากาศยังแบบนัวๆอยู่เลยครับมี แดดอ่อนๆนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้ ทุกคนรอบๆตัวผมอะ ใส่โค้ทหมดเลยครับ ประมาณ 11-12 องศาถึง 14-15 องศาขึ้นลงไม่แน่นอน ทีละ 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 2 1 ขึ้นลงอยู่อย่างนี้ และที่สำคัญลม สังเกตดูคนรอบๆตัวผมนี่ที่เดินสวนกันไปสวนกันมาแล้วเดินอยู่บนท้องถนนนี่ส่วนใหญ่จะใส่โอเวอร์โค้ทกันหมดเลย ผมเองก็ได้เสื้อหนังตัวนี้แหละครับเพิ่งจะหิ้วมาเมื่อวานนี้ มันก็ยังช่วยได้หน่อยแต่ว่าที่สำคัญถ้าเกิดว่า อยู่เดนมาร์ก มันเป็นเมืองเกาะครับอากาศมันไม่เหมือนที่อื่น มันเหมือนกับว่า ลมมันเข้ามาได้ทุกทิศทางแล้วตึกที่เขาทำอยู่เนี่ย มันเป็นตึกที่เป็นซอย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  มันก็เลยทำให้อากาศที่เนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยเหมือนลม เหมือนยืนอยู่แล้วโดนลมซัดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่ตลอดเวลามันก็เลยทำให้ หนาว หนาวโคตรอ่ะหนาวสุดๆอ่ะ พี่น้องในประเทศไทยครับผมได้ข่าวจากแม่และเพื่อนๆในเฟซหลายๆคนเลยบอกว่าตอนนี้อากาศในบ้านเรายอดแย่มากเลยอ่ะ ถ้ายังไงแล้วช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับห่มผ้ากันด้วยแล้วก็ไปไหนมาไหนพกร่มกันด้วยแล้วกันนะครับ อย่าปล่อยตัวเองให้เป็นไข้นะครับผมเพราะว่าประเทศไทยนี่แปรปรวนยุโรปเองก็แปรปรวนตอนนี้เราต้องยอมรับอยู่แล้วว่าทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มันแปรปรวนหมดแล้วก็ดูแลกันให้ดีๆนะครับวันนี้ผมมาเดินเล่นหาอะไรแพงๆกินสัก200 บาทไทยไม่รู้จะมีหรือเปล่า <laughs> ถ้ายังไงแล้วก็ช่วยดูแลกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันให้ดีๆอย่าให้ต้องป่วยเพราะว่าถ้าคุณป่วยแล้วเท่ากับครอบครัวคุณป่วยด้วย ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าผมเองก็ ยอมรับแล้วครับวันนี้ ว่าตัวเองอะป่วย เพียงแต่ว่ากินยากันไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคิดถึงเมืองไทยครับ รักษาสุขภาพกันให้ดีๆแล้วถ้ายังไงแล้ว ผมจะพาไปเที่ยวเดนมาร์กและประเทศ อีกหลายๆประเทศในยุโรปนะครับ วันนี้จบลงด้วยอากาศประมาณ 10 11 12 13 ไม่เกิน 14 องศาครับ ผมสุขสบายดีครับ อยู่ที่เดนมาร์ก แล้วอยากให้พี่น้องไทยและพี่น้องต่างแดนที่ดูคลิปนี้โปรดทราบ ผมคิดถึงคุณมากครับโปรดทราบดูแลสุขภาพกันด้วย หนาว ช็อปช็อปช็อป แล้วก็หาอะไรกิน ดูแลสุขภาพกันนะครับ รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ